สวยมา อยู่ไหม
อยู่ไหมไม่อยู่ตาม
เอาให้เร็วเอาให้เร็วอย่าให้มันลงมุดอย่าให้มันมุดอย่าให้มันมุด
ไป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 
อย่าให้มันมุดลงมาข้างล่างนี่อย่าให้มันมุด
วัด
กระตุกเลยปึ๊กปึ๊ก
กระตุกอ่ะโอ้กระตุกเอ้ย
มาแล้ว วิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยอย่าให้มุดอย่าให้มุด
วัดวัด
ไปไป เอามาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วเอาเร็ววัด
เฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ล้างไว้ล้างไว้วัดอีกทีนึง
เนี่ย
วัด
เอาอีกทีนึง
มันวิ่งไปไกลอะถ้าอยู่ข้างล่างอะ
เอาเบ็ดหมุนหมุนมา
หมุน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 
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อยู่แล้วอยู่แล้ว
จะลงน้ำไหม
เขาไม่ลงน้ำไง
เอาให้ตึงไว้นะมันนั่นอยู่
ปล่อยปล่อย
อยู่แค่นั้นแหละ
ปล่อยไปปล่อย
เข้ามา
ปล่อย
เข้าใกล้
พี่บดออกมา
ใกล้ฝั่งแล้วใกล้ฝั่งแล้ว เปลี่ยนนะสักชุดโอ้โห
นั่นแหละ
ปล่อย
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ปล่อย
เดี๋ยวอย่าแรงเดี๋ยวขาดเดี๋ยวขาดหลังหลังหลังมาแล้ว
มา
พอควรพอควร พอควรพอควร อันนี้พอควรใช้ได้ใช้ได้
เอานี่มาวัด
ลุดลุด
5 รอบนะ
งัด ไม่ลุดไม่ลุดไอ้งัดขึ้นข้างบนไง
ค่อยๆส่งแล้ววัด5 รอบ
เนี่ย
อยู่
เข้าช่องนี้ได้ไหม
มาช่องนี้ช่องนี้ช่องนี้เออ
อยู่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  ยังอยู่ยังอยู่
ทางนู้นอ่ะใครอุ๊ด พวกเราไหม มาแล้วนิ่งแล้ว
ลุดเลยขึ้นไปเลย
ขึ้นมาเลย
ไป ไป
โอ้ยตัวเล็กตัวเล็ก
มาดิ
นี่
เล่นจะสาลายนะ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
อยู่5 6อยู่
สี่สี่